อย่าลืมด้วยกันครับท่านผู้ชมที่มาแล้ว ก่อนชมภาพยนตร์คืนนี้ อย่าลืมด้วยกันครับอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าก่อนแล้วกัน มีรายแรกรายเดียวครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์นู่นแหละ อุดหนุนกันหน่อยแล้วกัน ประเภทที่ว่ายำมะม่วงครับชอบของหมักของดองชอบผลไม้ ต่อไปท่าที่สองอย่างน้อยก็ขอให้ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านแล้วกันนะ ชาวท่าชุมครับอุดหนุนครับ เคยชิมมาละ แต่ว่าที่สุรินทร์บุรีรัมย์ครับยังไม่เคยชิม มาให้ชิมถึงที่แล้วครับ ติดกับเครื่องขายนะครับ